สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ตอนนี้เราก็แบ่งเป็นสาย A กับสาย B นะ สาย B
สาย A มีอะไรบ้างสาย
อันนี้คือสาย A
A มีอะไรบ้าง
มีวัวแล้วก็ม้าลายนะคะ สาย A สาย B ก็คือจะมีพี่ช้าง แล้วก็พี่ควายสีเขียว เราพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมคู่แรกกันเลย คู่แรกนะคะ จะเจอกับพี่ควายเขียวแล้วก็พี่วัวฮ่าฮ่าเรามาดูกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็ว เตรียมตัว ระวัง ไป โอ้โห สูสีมาก ใครเข้าก่อน
ควายเขียวเข้าก่อน
พี่ควายเขียวเข้าก่อนนะคะ พี่ควายเขียวมารอชิงชนะเลิศเลย ต่อมา คู่สุดที่สองนะคะ ไปเลย ไม่ไม่ต้องบอกก็รู้
มาดูกันกระต่ายกับเต่า
อ่า ไปเลยแล้วโอ้โห พี่ม้าเร็วมาก พี่ช้าง โอ้โห พี่ม้าเข้าไปแล้วนะคะ
แล้วดูพี่ช้าง
พี่ช้าง
ดูพี่ช้างให้พี่ช้างเดินถึงอันนี้ก่อน
โอ้โห
โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ช้าง
ไม่เป็นไรนะคะนี่ตอนนี้เราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะคะ
เยี่ยมมาก
เรามาดูกันเลยว่าพี่ม้าหรือว่าพี่ควายจะได้ที่หนึ่ง มาเลยค่ะค่ะ
เร็วทั้งคู่
แล้วปังใครที่หนึ่งเร็วเร็วเร็วโอ้โห พี่ควายเขียวเข้าที่หนึ่งนะคะ พี่ควายเขียวที่หนึ่ง
The winner The winner.
ม้าลาย ได้ที่สอง วันนี้เราก็จบการแข่งขันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ